สวัสดีครับ นาฬิกา T-Rex Pro ของคุณ duanghathai นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด เครื่องนี้ ติดแค่นี้นะครับ แล้วก็ดับไปเลยนะครับ ถอดสายชาร์จดับไปเลยนะครับ กดเปิดเครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับ T-Rex Pro นะครับ หรือนาฬิกาทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้ามีอาการประมาณนี้ส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ มันจะเปิดไม่ติดนะ โอเค เดี๋ยวผมไปซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าหลังจากซ่อมแล้วมันเปิดติดนะครับ โอเคครับ มาดูต่อนะ หลังจากที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดึงสายชาร์จออกเครื่องไม่ดับแล้วนะครับ นี่ฮันเสร็จสายชาร์จ แล้วก็ดึงสายชาร์จนะครับ ตัวเครื่องไม่ดับนะครับ ชาร์จเข้า ถอดออกก็ไม่ดับ จากตอนต้นคลิปเนี่ยดับเลยนะครับ เปิดกดเปิดเครื่องไม่ติดด้วย ตอนนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับ ปุ่ม ปุ่มดาว เดี๋ยวผมลองตรงนี้ โอเค ปุ่มดาวนะครับ เนี่ยอันนี้กดปุ่มดาวอยู่นะ กดได้นะครับ ปุ่มอัพครับ กดได้ back ครับ select back select back select back กดได้นะครับ มีซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ได้ นี่ขวาซ้ายนะครับ นี่ลงขึ้นนะครับ นี่ขึ้นลง ใช้งานได้แล้วนะครับ ของคุณ duanghathai ที่ส่งมาจากต่างจังหวัด เดี๋ยวก็จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับ ที่ส่งมาซ่อมเนี่ย ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดู ว่าหลังจากซ่อมไปแล้วมันสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้า ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณครับ